แดดส่องหน้าแดงตาแดง
ที่ไปไปไปเบิ้งหมอที่ว่า
ช่วยปักหมุดหน่อยค่ะ
อืม
ที่ติ๊กเวลาเข้าไปแต่แกนิ่งนะแกเล็งนะแกเล็งนะเข้ามาใกล้
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ตาทำเรื่องเลย
อ่ะหรือว่าโอ้เอามานี่หว่า
ไอ้ที่
คิดว่าไปทำร่วงหายที่ไหนแล้ว
ไอ้ที่แกจับจับไม่ได้จับกินแต่แกม้วนรอนี่
โอ้ย สมองไปหมดแล้วเด้อตอนนี้
เตรียมตัว คือแกม้วนของแห้งนะไม่ได้ม้วนของสดนะไม่ได้ม้วนของจริง
แอดมินก็ไม่เห็นจะบอกเลย นี่ขนาดให้เป็นคนเดียวนะเนี่ย พี่บูซาร่าเหมือนว่าเอายานวดไปให้ก้อยด้วยใช่เปล่าใช่ใช่ค่ะกลับไปตอนเย็นนี่แหละ อืม กลัวนวดแล้วมันจะระบมไหมคะมันเป็นเส้นอะรีบเอา อะไรอะ ประคบอ๋อ บรรเทาอักเสบขอบคุณค่ะ
มีพักไปซื้ออยู่มันจะบอกดูหลาย แต่มันจะบอกผมอะไร
แล้วมานั่งนั่งยองๆอยู่ทีนี้ล่ะ เจ็บขัดเลยขัดเลยทีนี้ค่ะ ไปดูข้างๆพระเอกตรงข้างหน้าบ้างมันจะไอ้นี่เขาหรือเปล่า เขาถ่ายใช้โดรนถ่ายอยู่นะคะ ยานวดใช่ เอาแบบ ร้อนทา ถูว่าเบาจ้ะ ยายพรก้อยไม่ถามต้าหรือ ป้าพาเรื่องรายละเอียดการกรอกข้อมูลอืมป้าพาก็บอกอยู่เมื่อเช้าแต่ว่าพูดแบบว่าเออบอกรวมๆค่ะว่ามันกรอกหลายอย่าง อ๋อมันต้องทำหลายอย่าง <chuckles> หมุนหมุนหมุน ไม่ไหวต้องเอาขาออกขาสูงหน่อย หนูจะอย่างนี้แหละวุ่นวายอยู่กับขากล้องนี่แหละหนูชีวิต
ไปนะ ไปนะหนูจะก้มนะ
เอ้าเอ้า <chuckles> เป็นอะไรน่ะ
ไล่ไล่แต่โดนแต่อาจจะเริ่มชินละ อาจจะเริ่มชินว่า เห็นอะไรมาบินอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยนะคะเหมือนแมงหวี่เหมือนนกนะคะ ตอนแรกๆก็จะตกใจเดี๋ยวนี้ชินละ เหมือนนกอะไรเงี้ยนะคะก็ก็ก็จะรู้สึกว่าจะไม่ค่อย ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
อ้าวพ่อเอกเล่นฝุ่นสนุกเลยวันนี้ <chuckles> สนุกเลยสนุกเลยพ่อเอกเล่นฝุ่นซะแล้ว ไปไหนแล้วพอออกมาเล่นฝุ่นนี้ตัวนวลไปหมด้เลย
ไปแล วคุณค่ะ
นวลฝุ่น
สาครเลยค่ะ
เออตัวจะนวลฝุ่นหมดเลย
คุณถาวรสวัสดีค่ะนะคะ
โซ่ก็แบบว่าจะตึงๆ
คุณถาวร
โอนให้แล้วค่ะสองร้อยคะแนน ขอบคุณค่ะ พี่โชตินาถนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะคะ ขอให้เจริญ ในหน้าที่การงานการเงินนะคะ สาธุ สาธุ
พ่อแม่บอก อาหาร
<chuckles> ไปอีกแล้วแล้ว เลาะเลาะเลาะไปหาต้าแล้วเลาะไปหาต้าแล้ว <chuckles> ทำไปทำมา ไปอ้อนต้าซะและพ่อเอกค่ะ ทำไปทำมาอ้อนต้าเสร็จแล้ว
รู้อีก ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
มาหาต้ามาหาต้า